ไม่ยอมดูแล้ว
อืม
ทำไมพวกซุนนะไม่ทำงานออกเดินให้ความรู้คนต่างจังหวัดให้เข้าใจเหมือนพวกดะวะบ้าง
อัลลอฮ์นะ ทำงานทำงานศาสนานี่ต้องเดินนะ
เออ
ขี่รถไม่ได้ ออกโทรทัศน์นี่ไม่ได้เนี่ยออกทีเนี่ยคนดูต้องเท่าไหร่อะต้องเดินนะ
<laughs> ต้องเดิน อืม อะไรนะเหลืองเหลืองเดินเช้า อะไรเดินเย็นก็ไม่รู้ เวลาพูดไปเดี๋ยวก็ยังก็ร้อนอีกเวลาผมพูดไปก็ร้อนอีกมันเป็นอย่างนั้น
คือที่อาจารย์
วันนี้ในเรื่องที่ผิดเนี่ยแทนที่จะยอมรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไปเอาเรื่องอื่นมาแล้วทำไมไม่ทำเนี่ยยอมรับไหมว่าผิดในที่เราว่าเราน่ะไม่ได้ว่าอยากจะทะเลาะอะไรไม่ใช่อืม
คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะขอให้พิจารณาให้ดีนะ
อืมอืมอืม
ถ้าวันนี้เราพูดเรื่องคนน่ะ
อืม
มันพูดกันไม่จบหรอก
ครับ
แต่ที่เรากำลังชี้แจงอยู่เนี่ยคือหลักการของศาสนา
อืม
ถ้าคนผิดเนี่ยไปชี้คนนั้นผิดคนนี้ผิดอาจารย์อะห์มัดไม่ถูกคนนั้นไม่ถูกแต่ชี้มาที่ซุนนะห์ของนบีตรงไหนไม่ถูกบ้าง
เออตรงไหนไม่ถูก
แนวคิดของซูฟีตาริกัตเราชี้แจงผิด
อ่า
แต่ลองชี้ที่ซุนนะห์ของนบีตรงไหนผิดบ้าง แต่ถ้าเขาบอกเบาะสุรยีไม่ถูกว่าไปนั่นคนเพราะงั้นไอ้เรื่องคนนี่อย่ามาพูดกันเลยทำไมคนนั้นอย่างนั้นทำไมคนนี้อย่างนี้ทำไมคนนี้ คนก็คือคนนั่นแหละ
อืม
แต่วันนี้เราทำหน้าที่ของเราไม่ใช่เพื่อรักษาคนรักษาศาสนาของอัลลอฮ์
อืมนี่ไงผมถึงบอกว่า
ไม่รู้มันจะโดนใครก็ช่างแล้ว
คือคือคนเนี่ยผมบอกให้ถ้าใจบริสุทธิ์อย่างที่อาจารย์ <coughs> เกริ่นในตอนแรกนะถ้าหัวใจบริสุทธิ์เนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขว่ากันนะนะ
ครับ
เออเรื่องไหนมันไม่ถูกเออเฮ้ยเขามีหลักฐานมันจริงเอออัสตักฟิรุลลอฮ์เหมือนกับคนคนนี้ที่บอกว่าฉันกำลังจะออกสี่สิบวันแล้วฉันทำไงเนี่ยพอเจออย่างนี้โอ้ฉันไม่ออกแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นี่คนเขาไม่ได้ปักธงหัวใจเขาบริสุทธิ์แต่นี่หาเรื่องสวนเรื่องอื่นพอเรื่องนี้แพ้สิสรุปแพ้แล้วสิว่าแพ้เอาเรื่องอื่นมา
อัลลอฮ์อาจารย์ได้อย่าไปว่าเรื่องแพ้เรื่องชนะเลย
มันเป็นอย่างนั้น ไม่ก็นั่นน่ะสิคงจะมองดูแล้วว่าไม่มีหลักฐานมายืนยันยอมยอมแหละว่ากันง่ายๆถึงไม่พูดเลยว่าซูฟีมันถูกยังไงมันมีหลักฐานยังไงว่ามาสิซูฟีก็ไม่มีหลักฐานครับ
เอา เอาอีกหน่อยเขาก็เหาะเหินเดินอากาศกันได้แล้วแล้ว
ครับครับเอาเชิญนะเชิญเชิญเชิญอ้าวอาจารย์
ก็ ทำไมไม่บินไปล่ะ <laughs> ทำไมเดินไปล่ะ
<laughs> อาจารย์ครับอ้าว